และอีกจุดหนึ่งที่โดดเด่นมากๆของ ไอ เอ็ม อี วี ตัวนี้ก็คือมันจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของโลกที่ผลิตในแบบ Mass Production ออกมาขายกันจริงๆนะครับ ที่มาพร้อมกับระบบชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าแบบไร้สายเป็น High Speed Wireless Charge ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือรถยนต์ไฟฟ้าใหม่ล่าสุดนะครับ ไอ เอ็ม อี วี จากค่ายน้องใหม่จื้อจีมอเตอร์ ชื่ออาจจะฟังดูไม่คุ้นหูเลยนะครับ แต่ว่าเบื้องหลังของเขานี่มีแต่ระดับยักษ์ใหญ่ทั้งสิ้นนะครับ ตัวรถมากับความยาวขนาด ห้า เมตรกว่าๆ ตัวจอกลางขนาด สามสิบเก้า นิ้ว แล้วก็ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติไปชมรายละเอียดกันเลยครับ จื้อจีมอเตอร์เปิดตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเป็นบริษัทที่เกิดจากการร่วมมือกัน สาม ฝ่ายก็คือ Alibaba ยักษ์ใหญ่อีคอมเมิร์ซของจีน SAIC Motor ผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำของประเทศจีน แล้วก็เป็นบริษัทแม่ของ MG ในบ้านเรานั่นเองนะครับ แล้วก็รัฐบาลจีนในนามของอุทยานเทคโนโลยีขั้นสูงจางเจียงในเขตใหม่ฝูตงของเซี่ยงไฮ้ นี่เป็นการจับมือกันเพื่อพัฒนารถยนต์ระดับ High End แบรนด์ใหม่ที่ใช้ชื่อว่า ไอ เอ็ม ซึ่งก็ย่อมาจาก Intelligent in Motion นั่นเอง รายละเอียดการร่วมมือกันครั้งนี้ คาดว่าจะมีการลงทุนถึง หนึ่งหมื่น ล้านหยวน หรือประมาณ สี่จุดหก หมื่นล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ โดยเขตใหม่ฟู่ตงจะสนับสนุนด้านเทคโนโลยีสำคัญสำคัญ เช่นระบบปัญญาประดิษฐ์แล้วก็ชิปคอมพิวเตอร์ ในขณะที่ Alibaba เองจะสนับสนุนด้วยเรื่องของ Big Data นะครับ ระบบ Cloud Computing แล้วก็ระบบเทคโนโลยี เอ ไอ ส่วน SAIC ก็แน่นอนว่าจะสนับสนุนในระบบการผลิตรถยนต์นั่นเอง เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เพิ่งผ่านมา ก็มีการเปิดรายละเอียดของรถยนต์ไฟฟ้า สอง โมเดลแรกของจื้อจีมอเตอร์ และ Co-ซี อี โอ ของจื้อจีก็ได้บอกว่าเป้าหมายของพวกเขาก็คือเข้ามาเพื่อฆ่าเทสลานั่นเอง เป็นเป้าหมายที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
这辆车就是我 I N 智己，这就是智能时代汽车该有的样子。
รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของ ไอ เอ็ม ก็จะมาในแบบรถยนต์ซีดานนะครับ มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ มิติตัวรถก็จะมากับความยาวมากกว่า ห้า เมตร ขนาดก็จะใกล้เคียงกับ nio et เจ็ด ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ มีหลังคา Panoramic Glass Roof มาให้ด้วย ส่วนขุมพลังก็จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวให้กำลังสูงสุด สี่ร้อย กิโลวัตต์ หรือประมาณ ห้าร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อย นิวตันเมตร ทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง ร้อย ภายในเวลา สามจุดเก้า วินาที ขับเคลื่อนแบบ All Wheel Drive นะครับ แบตเตอรี่ในตัวมาตรฐานก็จะมากับแบตเตอรี่ขนาด สามสิบเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง แล้วก็จะมีขนาด หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง เป็นตัวเลือกให้เลือกอีกด้วย ระยะทางวิ่งก็จะได้ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรต่อชาร์จนะครับ ตามมาตรฐานของ เอ็น อี ดี ซี สำหรับตัวแบตเตอรี่ขนาดมาตรฐานก็คือ เก้าสิบสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง ในส่วนของแบตเตอรี่นี้ทางตัว ไอ เอ็ม ก็จะร่วมมือกับบริษัทผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่ของจีนก็คือ ซี เอ ที แอล นั่นเองนะครับ แล้วก็ใช้ชิปประมวลผลเทคโนโลยีการขับเคลื่อนอัตโนมัติจาก NVIDIA เทคโนโลยีล้ำๆก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ตัว ไอ เอ็ม อี วี ใหม่ตัวนี้ก็มากับสิ่งที่ผู้เขาเรียกว่าสถาปัตยกรรมด้านดิจิทัลหรือ Smart Digital Architecture มากมายเลยทีเดียว ไล่ไปตั้งแต่ภายนอกโดดเด่นด้วยระบบไฟรอบคันทั้งด้านหน้าด้านท้าย ที่ทาง ไอ เอ็ม เขาเรียกว่า Smart Lighting System มากับจอที่ให้ความละเอียดขนาด สองจุดหก ล้านพิกเซลเลยนะครับ ถ้าพูดให้เห็นภาพก็ต้องบอกว่าละเอียดขนาดนี้นี่ถือว่าชัดระดับ Full เอช ดี กันเลยทีเดียว รวมกับเทคโนโลยีการฉายภาพชั้นนำ ดี แอล พี แล้วก็ แอล อี ดี อีก ห้าพัน ตัว ถ้ามากันแบบนี้อยากบอกอะไรคันที่ขับตามละมั้งข้างหลังก็พิมพ์บอกไปได้เลยนะครับ แต่ก็ระมัดระวังกันเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชมครับ ภายในก็จะมากับจอทัชสกรีนขนาด สามสิบเก้า นิ้ว จอแสดงข้อมูลการขับขี่ สิบสอง นิ้ว พวงมาลัย ทูโทน แล้วก็จอแนวยาวที่พาดจากฝั่งคนขับไปถึงฝั่งผู้โดยสารกันเลยทีเดียวนะครับ ช่วงล่างแชสซีอลูมิเนียมที่เรียกว่า Aluminium Architecture ตรงนี้ก็รับผิดชอบปรับแต่งทั้งหมดโดย William Advanced Engineering เป็นบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของประเทศอังกฤษเลยนะครับ มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับอยู่แล้ว แล้วก็มีประสบการณ์ในแวดวง Formula วันอีกด้วย อีกตัวหนึ่งที่น่าจะพูดถึงก็คือระบบ Car Lock นะครับ ตัวนี้จะมากับกล้องเก็บข้อมูลบนหลังคา ใช้กล้องที่มีความละเอียดสูง สาม ตัว เก็บภาพแบบ ultra wide หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มีโหมดเก็บภาพแบบ Time Lapse ให้เลือกใช้ถ่ายแล้วก็แชร์ออกสู่ภายนอกได้ด้วยนะครับ วันหนึ่งข้างหน้าก็เป็นไปได้นะครับ คุณผู้ชมครับว่าเราอาจจะได้ถ่ายรูปจากรถยนต์แทนกล้องโทรศัพท์ หรือว่าแทนกล้องถ่ายรูปกันแล้วนะครับส่วนระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติก็ใช้ NVIDIA Autonomous Driving Platform ที่มาพร้อมกับกล้องความละเอียดสูง สิบห้า ตัว เซ็นเซอร์ Ultrasonic Radar สิบสอง ตัว แล้วก็เทคโนโลยีความถี่ระดับมิลลิเมตร ความยาวคลื่นสั้น เพื่อการเชื่อมต่อแล้วก็ถ่ายโอนข้อมูลภายในแบบไร้สายที่ความเร็วสูง เรียกว่า เอ็ม เอ็ม Wave ระดับ ห้า มิลลิเมตร Wave Radar เลยนะครับ เพื่อประสิทธิภาพของระบบขับเคลื่อนแบบไร้คนขับนั่นเอง และอีกจุดหนึ่งที่โดดเด่นมากๆของ ไอ เอ็ม อี วี ตัวนี้ก็คือมันจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของโลกที่ผลิตในแบบ Mass Production ออกมาขายกันจริงๆนะครับ ที่มาพร้อมกับระบบชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าแบบไร้สายเป็น High Speed Wireless Charge ด้วยนะครับ ชาร์จเพียง หนึ่ง ชั่วโมงก็สามารถจะวิ่งได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรกันเลยทีเดียวในส่วนของราคาจำหน่ายยังไม่มีการเปิดเผยออกมาแต่อย่างใด แต่ก็มีการคาดการณ์จากผู้เชี่ยวชาญในประเทศจีนว่าราคาน่าจะไม่ต่ำกว่า สามแสน หยวนหรือประมาณ สี่หมื่น หกพันสามร้อยแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ลองคิดเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เป็นราคาคาดการณ์ในประเทศจีนนะครับ รถยนต์ไฟฟ้า ไอ เอ็ม แบบซีดานตัวนี้นี่จะเปิดให้จองกันในประมาณเดือนเมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ แล้วก็ตัว เอส ยู วี ก็จะมีการเปิดตัวออกสู่ตลาดในปีหน้านะครับ สองพันยี่สิบสอง ประเด็นที่ทางพ่อมดรีวิวเรามองว่ามีความน่าสนใจเพิ่มเติมก็มีดังต่อไปนี้นะครับ ประเด็นแรกนะครับ ทั้ง SAIC และก็ Alibaba ต่างก็มีการลงทุนในรถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้ว โดย Alibaba คือหนึ่งในผู้ลงทุนของค่ายรถยนต์ไฟฟ้า XPeng Motor ที่มีรถยนต์ไฟฟ้าจำหน่ายอยู่แล้ว ส่วน SAIC เองก็มีทั้งการสร้างรถยนต์ไฟฟ้าระดับหรูของตัวเองนะครับระดับ High End เลยอย่างเจ้า Roewe R Aura Concept แล้วก็มีการร่วมลงทุนกับค่ายอื่นๆ อย่าง จี เอ็ม Motor ส่งรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กออกมาขาย และก็สามารถแย่งตำแหน่งรถยนต์ไฟฟ้าขายดีอันดับหนึ่งจาก เทสลา ได้สำเร็จอีกด้วยนะครับ เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาตามที่เราเคยนำเสนอในคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้ว ประเด็นที่สอง นอกเหนือจากการจับมือระหว่าง Alibaba กับ SAIC Motor แล้วเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ก็มีข่าวที่น่าสนใจออกมาก็คือข่าวของรถยนต์ไฟฟ้าตัวใหม่ที่เกิดจากการร่วมมือกันของไป่ดูนะครับ ยักษ์ด้าน Search Engine ของจีน ซึ่งเขาก็มีซอฟต์แวร์ขับเคลื่อนอัตโนมัติของตัวเองอยู่แล้ว พร้อมกับมีระบบแผนที่ของตัวเองทั่วประเทศจีนอยู่แล้ว เป็นคู่แข่งสำคัญของ Google เลยทีเดียวจับมือกับทางค่ายรถยนต์จีลี่ มีเป้าหมายจะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแบบ บี อี วี หรือไฟฟ้าล้วนนะครับ ให้ได้ถึง หนึ่ง ล้านคันในปี สองพันยี่สิบห้า ก็น่าจะปิดท้ายได้ว่าทางจีนกำลังรุกหนักมากนะครับ ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติสู้กับทางฝั่งตะวันตกอย่างสนุกเลยนะครับ ฝั่งตะวันตกก็นำโดย เทสล่า Motor Google แล้วก็ Amazon ชื่อก็อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะครับสำหรับค่ายรถยนต์เหล่านี้ แต่ว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจและก็น่าติดตามทางพ่อมดรีวิวเราจะนำมาเสนอในตอนต่อๆไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ